นี่เมนูอะไร อ้าว ปลาดอลลาร์โอ้ยในฝรั่งเศสนะคะ ปลาตัวนี้เขาคล้ายๆกับเนื้อมันนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับปลานิลค่ะ ปลานิลบ้านเรา เอาไปทอดมาค่ะเหลืองๆจะอร่อยมากอ่ะตกปลาครับ แล้วช่วยกันตกปลา ตกมาให้ได้นะครับโอ้โหมันทำไมมันไม่ว่ายมันสงสัยมันคงเหนื่อยนะคะเนี่ยใกล้เที่ยงแล้วโอเค ปลากิดเบ็ดอะลูกเอาเร็วดึงเร็วดึงดึงดึงโอ้ยปลาติดเบ็ดแล้ว ดึงครับดึงดึงปลา ว้าว ตัวใหญ่ด้วย <laughs> ตกปลาในอ่างได้หนึ่งตัว จับปลาได้แล้วแล้วก็ทำการหั่นนะคะ เพื่อทำการทอดเมนูวันนี้ก็คือปลาทอดนั่นเองค่ะ ลงไปนอนแล้วค่ะ ลงไปนอนทอดเหลืองๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปลาดอลลาร์ คล้ายๆกับปลานิลมีน้ำปลาพริกด้วย น่าทานไหมคะ เมนู วันนี้นะคะ